สวัสดีครับ ปุ๊กป๋อง channel ครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามและก็สวัสดีท่านๆที่เพิ่งเข้ามาดูปุ๊กป๋อง channel ครับ อ่า คลิปนี้พาเพื่อนๆมาดู หรือว่ามาอัปเดต สับปะรด รากอากาศ ทิวแลนเซียครับผม ออกดอกแล้วครับ ก็ ก่อนหน้านั้นผมก็ลงคลิปไปอีก คลิปที่แล้วผมก็ลงไปแล้วครับออกดอก แต่ว่า คลิปนี้อยากให้เพื่อนๆเห็นอีกรอบครับผมว่า สับสับปะรดสีรากอากาศ ทิวแลนเซียเนี้ยมันมันสวยแค่ไหนครับว่ามันออกดอกมากมากแค่ไหนครับ อ่าให้ดูสีสันนะครับท่านผู้ชม ถ้าว่าเลี้ยงง่ายก็ มันก็ไม่ง่ายนะครับ ยากอยู่นะครับ เลี้ยงยังไงให้ออกดอกบางคน ดูแลโอ้เป็นปีไม่ออกดอกก็มีนะครับมันขึ้นอยู่กับว่าสายพันธุ์ด้วยนะครับ ฮะของผมก็ออกดอก นี่สวยมีสีม่วงสีเหลือง อ่า สีเหลืองสีม่วงสีเหลืองครับ สีขาวปลายๆนี่จะออกขาวครับอ่า ไม่รู้ชัดไหม เออ ส่วนปุ๋ยที่ให้ครับเป็นปุ๋ยเกล็ดครับ การรดน้ำผมรดทุกวันนะครับ ถ้าไม่มีเวลาก็สักประมาณ สองวันครั้งก็ได้ครับ ใช้ฟอกกี้ฉีดๆพ่นๆครับ ตอนเช้าๆนะครับบ่ายๆอย่าไปรด เหมือนดอกกล้วยไม้เลยครับ ดูแลเหมือนดอกกล้วยไม้ครับ แต่ปุ๋ยที่ชอบเขาชอบปุ๋ยเกล็ดนะครับท่านผู้ชม ดูแล้วมันก็สวยดีครับเพลิดเพลินตาดี ส่วนการแยกก็ไม่ไม่มีอะไรมากแค่ดึงออกมาแล้วก็มาแยกเดี๋ยวมันก็จะแตกออกมาแต่ต้องใช้เวลานานนะครับ กว่าเขาจะแตกออกมา อ่า ผมก็มีไม่มากนะครับท่านผู้ชมแต่ก็อยากให้เพื่อนๆได้เห็น ว่าเออมันออกดอกแล้วดอกสีอะไรบาง ท่านอาจจะเคยเห็นแล้วแหละหรือว่าที่บ้าน อาจจะมีมากกว่าผมด้วยครับ แต่อ่ะเอาเป็นว่าเก็บภาพให้เพื่อนๆดู ดูความสดชื่นตาดีกว่าครับ อ่าที่สำคัญมากกว่านั้นครับ ผมมีอีกสีหนึ่งนะครับ สองปีแล้วนะครับที่ไม่เคยออกดอก อ่ามาปีนี้ออกดอกแล้วครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูดีกว่าอยู่ใกล้ๆกันเนี่ยครับนี่มุมด้านข้างครับมุมด้านข้างว่าเออเขาสวยงามแค่ไหน อ่านี่สวยครับสวยสวย เอามาปลูกครับไม่แพงด้วยนะครับ นี่แยกหน่อได้อันนี้ถ้าเกิดได้แยกก็คงปลูกได้ประมาณ สิบยี่สิบ หน่อครับ สับปะรดสีล่าอากาศทิวแลนเซียครับผม อ่านี่ครับ นี่เป็นสีขาวครับ อ่าสีขาวเหลือง ผมเลี้ยงไว้สองปีผมซื้อมาต้นเดียวครับ อันนี้ก็เริ่มแตกออกมาแล้วครับนี่ สองปีนะครับสองปีเต็มๆอาจจะเลยบ้าง อุ้ยออกดอกยากครับ ก็เหมือนดอกกล้วยไม้ครับเอาใจยากเหมือนกัน ส่วนอีกกระถางหนึ่ง ยังครับ นี่ก็ซื้อมาแค่ต้นเดียวเหมือนกันครับ ตอนนั้นซื้อมาต้นละสามสิบบาทครับที่งานเกษตรอาอุดมครับ นี่มันก็เริ่มที่จะแตกออกมาเป็นหลายๆต้นละเนี่ย ให้ดูสีขาวอ่ะ อืมสวยดีนะครับท่านผู้ชมหามาปลูกหามาเลี้ยงครับ หามาดูแลครับ อ่าส่วน โรงเรือนก็อยู่ใต้สแลนครับ นี่แดดจัดๆเขาก็ไม่ชอบนะครับ นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูอีกมุมหนึ่งครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าทำไมใบเขาเหลืองเหลือง อ่านี่อีกมุมหนึ่งครับท่านผู้ชม ออกดอกมาเยอะเหมือนกันครับปีนี้ครั้งแรกเลยนะครับที่ออกดอก ผมก็เดินผ่านทุกวันทุกวันผมไม่เห็น นี่ นี่เอามาเอามาให้เพื่อนๆได้ดูครับสีขาว สีขาวกับสีม่วงครับ ปุ๋ยเกล็ดนะครับที่เขาชอบ สูตรเสมอครับใช้สูตรเสมอนะครับสิบหก สิบหกครับ search ในเน็ตทั่วไปหาซื้อได้ง่ายนะครับ ถุงหนึ่งก็ปุ๋ยเกล็ดไม่แพงหรอกครับถุงหนึ่งก็ประมาณ ร้อยกว่าบาทครับโอ้ใช้ได้เป็นปีนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่เยอะแต่ว่าผมก็เอาไปฉีดดอกกล้วยไม้ซะส่วนมากครับปุ๋ยเกล็ด สำคัญครับ โอเคเป็นคลิปสั้นๆนะครับ หามาปลูกหามาดูแลครับผมทิวแลนเซียสับปะรดลากอากาศครับ โอเคครับจบคลิปเพียงแค่นี้ครับ เอามาฝากเพื่อนๆแค่นี้แหละคลิปนี้ เดี๋ยวจะ ไปส่องดอกกล้วยไม้ให้เพื่อนๆก่อนที่จะจบคลิปนี้ครับ โอเค โชคดีมีความสุขครับร่ำรวยกันทุกคน สุขภาพแข็งแรงถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ อขอให้เพื่อนๆได้ติดตาม กันต่อไปนะครับท่านใดที่เพิ่งเข้ามาดูปุ๊กป๋อง channel ก็ ถ้าชอบก็ กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ จะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ เป็นกำลังใจให้ปุ๊กป๋อง ได้ลงคลิป ต่อไปนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย แต่อันนี้ออกดอกสวยครับแต่เขายังไม่ออกดอกนะครับ รออยู่ครับ เดี๋ยวถ้าออกดอกยังไงก็ จะอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดู ว่ามันสวยแค่ไหนครับ อืมอันนี้ดอกกล้วยไม้ครับผม อันนี้เป็นเหลืองจันทร์ เรื่องสายโอโนมาโนเรื่องสายฟิลิปปินส์ มันศูนย์รวมอยู่ตรงนี้ครับ โอ้ถ้าแยกก็ได้หลายกระถางกันนะครับ อ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวพาเพื่อนๆ ไปดูไอ้ที่ออกดอกครับ อันนี้แคทยาก็ออกดอกกันต่อเนื่อง ออกดอกกันต่อไปนะครับ เริ่ม สีสีสันเริ่มออกจางๆแล้วครับ นี่ ตุมๆอยู่ไหนเนาะนี่ตุมๆครับ ก็ กำลัง นี่ อันนี้ก็กำลังจะออกมาไม่ชัด นี่ ปุ๋ยให้ถึงนะครับแคทยานี่เขาชอบปุ๋ยมากครับ ฉีด อาทิตย์ละครั้งครับปุ๋ยนี่อันนี้ก็เริ่มแง้มๆออกมาแล้วครับ ตุ่มๆเริ่มแง้มครับเอาเป็นว่าถ้าเกิดบานแล้วก็สีสัน บานเต็มที่เดี๋ยวผมลงคลิปให้เพื่อนๆดูดีกว่าผมชอบครับ สีนี้ แคทยาครับราชินีดอกกล้วยไม้ อันนี้ก็ยังบานอยู่ครับบานทนมากครับ สาม สามอาทิตย์แล้วมั้งครับ ก็ยังบานอยู่ครับ เหมือนเอื้องคำตาไก่เลย เอื้องคำตาไก่นี่เป็นดอกไม้ป่าทางเหนือเขานะครับ เอามาปลูกแถวนี้นี่ ก็ออกดอกยากเหมือนกันเขาชอบอากาศเย็นๆอากาศแห้งๆ ร้อนชื้นเขาไม่ถนัดเท่าไหร่ แต่มันคล้ายๆครับ อืมอันนี้ก็เป็นหวายธรรมดาเนี่ยครับ นี่บานหมดละตอนที่ผมลงคลิปเนี่ยมันยังบานไม่หมดนะครับ โอ้สีสันนี่เหมือน โนมิเล่เลยครับเหลืองจันโนมิเล่ลูกผสม โอ้สวยครับสวยสวยสวย งามแต่แต่เจ้า งามหลายงามหลาย ดูแล้วมันเพลิดเพลินตานะครับ ดูสีสันของเขา อ่า เป็นหวายแต่สวยมากครับมันเหมือนแคทเทริยาเลย ดอกของเขาแล้วก็เหมือน เหลืองจันโนมิเล่ครับ อ่าอันนี้ก็เริ่มเห็นดอกมาแล้วเริ่มมันบานครับตุมๆก็มี โน่นอีกช่อหนึ่งกำลังออกมาครับ โผล่มาเหมือนช้างเลย สวยครับ เป็นรากอากาศนะครับ อ่าส่วนนี้ก็ บานทนบานเป็นเดือนครับ ออนซิเดียมครับผม ตุมๆก็มีครับโน่นครับ มีหลายกระถางอยู่ที่ว่าตุมๆครับมันน่าจะออกพร้อมกันเนาะ ส่วนนี้เป็นชวนชมครับ ฝนเทกระหน่ำขนาดนี้ยังออกดอกให้เห็นครับผม ฝนตกทุกวันเลยครับช่วงนี้พายุเข้า ทางชัยภูมิก็โดนนักหนักครับระลอกสองแล้ว ไม่ใช่โควิดนะครับ ฝนครับผมพายุ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดู ไม้ด่างดีกว่านี่มันเกิดเองทำตามธรรมชาตินะครับ ไม่ได้เสริมเติมแต่งอะไร ตอนนั้นมันใบสีเขียวครับเดี๋ยวให้เพื่อนดูดีกว่า เนี่ยผมไม่รู้ว่าไม่แน่ใจว่ามันต้นอะไรครับ นี่ครับท่านผู้ชมนี่ มันเป็น ผมดึงออกมันส่วนมากมันจะเป็นสีเขียวๆมันไม่เคยเห็นด่างมีรอบนี้ครับ แม่มันมาตามกระแสเลยครับ นี่ ไม่แน่ใจครับว่าเป็นต้นอะไรครับมันเกิดเองตามธรรมชาตินะครับมันเป็นด่างให้เห็น ถ้าเพื่อนๆรู้จักก็คอมเมนต์มาหน่อยนะครับบอกหน่อยนะ ว่านี่คือต้นอะไรไม่รู้จริงๆครับ เป็นด่างด้วยในสาวน้อยปะแป้งจำได้อยู่ ข้างล่างนี่ครับด่างเหมือนกันครับ แต่นี่โอ้โหนี่ตามกระแสเลยครับ ถ้าใครจะซื้อก็โอ้นี่ผมขายล้านหนึ่งนะครับ นี่ <laughs> อันนี้พูดเล่นนะครับล้านหนึ่งไม่ขายขายแสนครับ ตามกระแส <laughs> พูดเล่นๆนะครับ อันนี้ก็เป็นกล้วยครับอันนี้กล้วยด่าง นี่ เนี่ยด่างนะครับ ไอ้ที่ด่างเพราะว่าใบแห้งครับ ไม่ใช่กล้วยด่าง อ่าอินโดไม่ใช่ครับ โอเคไปละ บ๊ายบาย